ป๊อบเดินทางมาที่โรงหล่อนะครับ วันนี้เดินทางนำมวลสารแร่รัตนชาติต่างๆนะครับ มามอบให้ที่ทางโรงหล่อเพื่อที่จะนำไปเป็นมวลสารในการหล่อพระสีวลีทั้งสูงสองเมตรอ่าอ่าสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็องค์แร่รัตนชาติอย่างองค์สมเด็จ
ป๋าป๋ามาถ่ายใกล้ๆ
ใช่ครับอาป๋าเข้ามาใกล้เลยครับ มามาจ่อเลยครับ มาดูมวลสารนะครับ องค์มวลสารเหล่านี้ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ที่เดินทางสมโภชพระสีวลีสี่ร้อยกว่าวาระเนี่ยก็อธิษฐานจิตมาตลอดเวลานะครับ อย่างเช่นผงที่ได้มาก็ญาติธรรมก็ให้มาด้วยก็มีนะครับ อย่างเช่นผงขาวที่เห็นนะครับ อันนี้ครับ เกสรสามพันกว่าชนิด แล้วก็ผงหลวงปู่ดูวัดสแก หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะฮะแล้วก็ผงเกสรแล้วก็ผงอิติเจปัตตมังมหาราชพุทธคุณตินิสิงเห แล้วก็แร่ต่างๆมีอะไรครับพี่อเนกครับ
ครับแร่โภคแร่โภคทรัพย์อ่า
นอกจากแร่ตรงนั้น ครับผมมีแร่พวกซับนี่อะไรครับ
แร่รัตนะรัตนะ
นี่นิน
มีทับทิมค่ะนินทับทิม
อ่า อันนี้เหล็กน้ำพีนะครับโอ้โหแล้วนี่ผงตะไบทองนะครับ
อ่าเหล็กน้ำพี ตะไบ
วัดสันปูศรีหลวงปู่โตงใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
พุโต
ทองคำนะครับ ก็มวลสารเหล่านี้แหละครับ เป็นมวลสารหลักที่นำมาหล่อพระสีวลีทำให้เกิดบุญญาฤทธิ์ในเรื่องของความศรัทธามากยิ่งขึ้นว่าเอ๊ะทำไมพระสีวลีองค์ที่รับร่วมบุญไปแล้วเนี่ยมีอานิสงส์มากนะครับ เป็นเพราะว่าพระสีวลีที่เราทำเนี่ยทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์นะครับ ในการหล่อแล้วก็เอานำมาให้เป็นมวลสารมงคล
ครับ
ช่วยง่ายอ่ะท่านไปหาเองไม่ได้หรอก
ใช่ใช่
เพราะว่าจะผ่านพิธีแต่ละพิธีเนี่ยโห ขั้นตอนเยอะนะครับ ขั้นตอนเรื่องของพุทธคุณเยอะแล้วก็ทำให้ถูกต้องครูบาอาจารย์ด้วยนะครับ วันนี้ก็อนุโมทนากับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ